พี่นัทมีบทเรียนอะไรกับการที่มีลูกยาก
เคยคาดหวัง แล้วก็ผิดหวังมากๆมาแล้ว ทุกข์ที่สุดของมนุษย์คือการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก บทเรียนแต่ละบทเรียนที่เขาให้มามันไม่ง่ายเลยนะ
อืม
มันภูมิใจอะว่าเราผ่านมันมาได้ ชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ที่สุดแล้วอะเรารักจังเลยคนเนี้ยณวันนี้ตัวเองอยู่ในยุคนี้ การแต่งงานก็ไม่ได้มีความจำเป็นสำหรับนัทแล้วเหมือนกัน
แล้วมีโอกาสที่จะเปิดใจได้บ้างไหมครับ
<laughs> ยินดีค่ะ ไม่ได้ปฏิเสธกับสิ่งนี้
<laughs> นี่อยากคุยเรื่องของการรักตัวเองหน่อยพี่นัทแน่นอนแหละวัยรุ่นเรารักคนอื่นมากกว่าตัวเอง จุดไหนที่พี่นัทเริ่มรู้สึกว่าเราต้องกลับมารักตัวเอง
พี่นัทว่าถ้าเอาแบบ completely จริงๆเลยคือ now เลย แปลกไหม มันนานไปไหม ไม่เนาะ
นานนานไปนานไป
เพราะอะไร ไม่ค่ะ คือคำว่ารักตัวเองเนี่ยมันอาจจะเลเวลไม่เท่ากันไง
อืม
ณ ตอนวัยนั้นก็รักตัวเองในแบบนึง แต่พอมาย้อนกลับไปดู ยังไม่มากพอ แต่ณ now วันเนี้ย มันรู้สึกว่ามันอยู่ได้จริงๆ มันไม่ยึด มันไม่ติด มันไม่อะไรทั้งสิ้นเลยอะ มันเหมือนมันแบบ มันแบงค์แบงค์อะ มันรู้สึกว่า เออ อ๋อ มัน อ๋อ การได้แบบ อย่างนี้มันดียังไง มันเหมือนกับการได้อยู่กับตัวเองจริงๆอะ การได้คุยกับตัวเองอะแล้วเรา
อืม
realize ตัวเองมาตั้งแต่แบบเด็กๆอะ มันเหมือนเป็นการที่รักตัวเองแบบชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ที่สุดแล้วอะ เพราะว่ามันเหมือนแบบ มันตกตะกอนอะไรมาเรื่อยๆ ประสบการณ์ทั้งความสุขทั้งความทุกข์อะ มันสอนเราอะ
อืม
บทเรียนแต่ละบทเรียนที่เขาให้มาโจทย์ที่เขาให้มามันไม่ง่ายเลยนะ
อืม
พอมันผ่านได้ทีละด่าน ทีละบท ทีละบทน่ะ มันภูมิใจอะ ว่าเราผ่านมันมาได้
อืม
แล้วพอเมื่อไหร่ที่เราภูมิใจกับมันน่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเรารักจังเลยคนเนี้ย เรารักผู้หญิงคนนี้จังเลยอะ
นัท มีเรีย
ทำไมเรารักเขาจังเหมือนแบบว่า เฮ้ยเขาผ่านอะไรมาเยอะเว้ย เฮ้ยเขาผ่านความสุข เขาผ่านความทุกข์ เขาผ่านบททดสอบนี้มาได้ว่ะ แล้วก็ขอบคุณแบบคนคนนี้ก่อนเลยอะ แล้วค่อยๆขอบคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ขอบคุณสิ่งรอบข้างเรา ขอบคุณคนรอบข้างเรา โอ้ยตายแล้วแบบ เลยบอกว่าถึงได้บอกว่าความรักตัวเองอะ มันเริ่มจากตัวเองก่อนจริงๆเลยอะ
เมื่อกี้บอกว่าวันนี้รู้สึกว่า completely กับการรักตัวเองแบบ 100% ชัวร์ๆแล้วเนี่ย
ไม่ร้อยหรอก
คำถาม
เอาจริงๆก็อย่าบอกว่าร้อยเลย ไม่
แบบ
มากกว่าเดิม มากกว่าทุกๆมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
มากกว่าเดิมมากๆเพราะฉะนั้นคำถามก็คือแล้วที่ผ่านมาทำไมมันถึงไม่ได้รู้สึกว่าเรารักตัวเอง มากกว่าที่เรารักคนอื่นหรือเราเป็นหรือจริงๆแล้วพี่นัทเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆมากกว่าแคร์ความรู้สึกตัวเอง
เป็นไปได้ ใช่ ใช่ใช่แล้วก็รู้สึกว่า จริงๆเราอยากจะแบบ เราอยากจะ เราอยากให้อะเราอยากให้เขารู้สึกดี หรืออยากให้ไม่ว่าทุกความสัมพันธ์นะคะอันนี้พูดแบบทั้งหมดโดยรวมเพราะว่าความสัมพันธ์มันมีหลากหลาย แล้วมันก็มาจาก สิ่งที่มันเป็นเราแบบเนี้ยเราก็อยากให้เขารู้สึกดีอยากให้เขาชอบหรือบางทีเราก็อาจจะแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรก็ได้ง่ายๆเราเป็นคนง่ายๆสบายๆอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายก็
อืม อืม อืม
แต่บางทีก็มาเครียดเองมากังวลเองหรืออะไรอย่างเงี้ย อ๋อแต่จริงๆมานั่งคิดไม่ต้องเครียดขนาดนั้นบางครั้งเราก็ต้องแบบ หันมามองตัวเองว่าเราเป็นคน ที่บางครั้งเราก็ต้อง ไม่มากจนเกินไปอะหาตรงกลางให้เจออ๋อมันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่
หาตรงกลางให้เจอ อืม
มันก็ได้นี่อืม
แสดงว่าที่ผ่านมาในความสัมพันธ์บาง เหตุการณ์มันอาจจะ
อืม
มีสิ่งที่เราให้ความรัก ให้ความใส่ใจ แบบที่เราฝืนความรู้สึกตัวเอง
อาจจะมากเกินไปอาจจะแบบเป็นห่วงมากเกินไป
อืม
คิดเผื่อคิดอะไรแบบหวังดีอะเกินไปจนแบบบางทีอาจจะเขาอาจจะไม่ต้องการแบบนี้ก็ได้หรือเราไปคาดหวังมันอยู่ที่เรามากกว่าบางครั้งการบางเรื่องเราก็ต้องมองตัวเราเองด้วยว่าเรามากเกินไปเปล่าหรือบางทีเราอาจจะทำถูกแล้วก็ได้แต่เขาอาจจะไม่ได้เห็น
อืม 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 อืม
แล้วแต่ตอบไม่ได้
อืม
มันเป็นเรื่องที่ว่า เราไม่ตัดสินดีกว่า
กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา พี่นัทคิดว่ามันให้บทเรียนอะไรกับเราครับ
ก็การ กลับมาดูตัวเองเยอะๆค่ะ เพราะว่าการที่เราไป ดูแต่เขา ดูแต่คนอื่น ทำไมเขาอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ทำไมเขาต้องคิดอย่างนั้นมันมีแต่คำถามว่าทำไมเขา แต่มันไม่ได้กลับมาดูที่ตัวเรา เราพอเรากลับมาดูตัวเราเยอะๆเรามาทบทวนต่อเราเยอะว่าเรามีข้อดีข้อเสียอะไร
อืม
พอสมการมันมาคะเขย่ารวมกันแล้วเนี่ยอ๋อโอเค เราทำดีที่สุดแล้ว
อืม
แค่นั้นก็จบ หมายความว่าคำตอบคือเราทำดีที่สุดแล้ว
พี่นัทเองก็เคยให้สัมภาษณ์เรื่องของการพยายามมีลูก
อือฮึ
ครับพี่นัทมีบทเรียนอะไรกับการที่มีลูกยาก
ค่ะ
แต่ว่าเราก็โอเคเราอยากมีแหละ
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่ปกตินะคะที่ทุกคนพอเราอยากจะมีเราก็มีความคาดหวังว่าถ้ามีแล้วมันจะดีมันจะมีการจินตนาการมันมีความวาดฝันเอาไว้ แต่บางคนก็มันไม่เป็นแบบที่ฝันน่ะพอบางคนซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะนัทผ่านมาหมดแล้วเหมือนกันนัทเคยผิดหวังเคยคาดหวัง แล้วก็ผิดหวังมากๆมาแล้ว เพราะว่าทุกข์ที่สุดของมนุษย์คือการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เนาะมันก็แบบสอนเราอะค่ะมันคือบทเรียน
อืม
lesson ที่มีค่ามากสำหรับนัท เลยทำให้รู้ว่า ความคาดหวังมันหนักเนาะมันทรมานเนาะ ยิ่งหวังมากยิ่งเจ็บมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราก็แค่กลับมา ให้อยู่บนโลกของความเป็นจริงว่าไม่เป็นไร สิ่งนี้เป็นบททดสอบแล้วทำให้เราเข้มแข็ง ทำให้นัทเติบโตทำให้นัทเป็นนัทในวันนี้ จากบทเรียนนี้แหละว่าเดี๋ยวมันจะเข้มแข็งเวลามันจะเยียวยา แล้วเราทำได้
พี่นัทผ่าน ตรงนั้นมาได้ยังไงครับ
ก็ผ่านจากคนรอบข้างอะค่ะนัทก็โชคดีนะมีคนรอบข้างที่ดีนัทมีญาติมีคนที่นัทรักอยู่รายล้อมเยอะ แล้วเราก็รู้ว่าเขารักเรา แล้วเราก็ให้ค่าเขา เพราะเรารู้ว่ามันมีค่า
อืม
เพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเราทำดีแล้ว
อืม
เรา จะอยู่กับมันได้
เดี๋ยวนี้ เราเห็นหลายคู่แต่งงานเลิกราใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้พอเราโตเราเริ่มเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราก็อยู่คนเดียวได้เนาะไอ้นอมของการแต่งงานมีครอบครัวมันอาจจะเป็นอะไรอ่ะเป็น
ก็ไม่ได้จำเป็นเสมอไป
มันไม่ได้จำเป็น
มันไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็นกฎกติกาอะไรขนาดนั้นแล้วมันไม่ได้เหมือนยุคที่แบบว่ายุคที่สมัยนั้นอะยอมรับว่าจริงๆมันเหมือนแบบ
เออ มันต้องแต่งงาน
ก็ต้องใช่หรือบางทีอาจจะพอมีคำถามบ่อยๆเมื่อไรแต่งพอคบแล้วเมื่อไรแต่งอะไรเงี้ยมันก็จะมีความกดดันบางทีนัทก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเรา
อืม
ก็ให้สังคมตัดสิน ตัวเราพอสมควรเหมือนกันมันเหมือนไม่ใช่ตัดสินแล้วมันเหมือนว่า
อืม
มันต้องทำใช่มันเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ทำไม่น่าจะเหมาะสมมั้งหรือไงมันต้องแต่งงานก่อนแล้วก็ค่อยมีลูกสิอะไรเงี้ยหรือจะมีลูกก่อนแต่งมันก็ไม่ใช่แล้วอะมันผิดอีก
ชี้นำ อืม อืม
คือมันเหมือนมันอยู่ในช่วงยุคช่วงวัยเพราะผ่านมาหมดแล้วอะ พอมาอยู่ในตรงนี้ก็เลยแบบว่า ก็เลยเข้าใจแล้วก็คิดว่าณวันนี้ตัวเองอยู่ในยุคนี้การแต่งงานก็ไม่ได้มีความจำเป็นสำหรับนัทแล้วเหมือนกัน
อืม
หรือไม่ต้องจัดพิธีก็ได้
อืม
อะไรเงี้ยหรืออยู่ไปก็ได้หรือจะมีลูกก่อนแล้วมาแต่งทีหลังก็ได้อย่าไปซีเรียสค่ะ
อืม
ตอนนี้มันสังคมมันเปิดกว้างไม่มีอะไรผิดถูกจริงๆแล้วอะค่ะ
อืมอืมอืม
มันอยู่ที่แต่ละคนแต่ละชีวิตของแต่ละคนมากกว่า
อืม
ทำให้ เหมาะสมกับไทป์ของตัวเองดีกว่า
แล้วมีโอกาสที่จะเปิดใจให้คนอื่นมารักเราหรือเราไปรักเขา ได้บ้างไหมครับ
<chuckles> ยินดีค่ะไม่ได้ปฏิเสธกับสิ่งนี้ <chuckles> เอาจริงๆคือไม่ได้บอกว่าอ๋อยินดีแบบว่า
<laughs> เอาจริงๆถามแบบอันนี้
<chuckles> เข้าใจไหมความหมายว่าไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดเฉยๆกลางๆอย่างเงี้ยค่ะนั้นมีความรู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งที่ดี
อืม อืม
เขาเรียกว่าเหมือน รอแบบไม่รออ่ะ
อืม
มันเหมือนเรารู้สึกว่าถ้ามันจะมีมันก็เดี๋ยวก็มีเข้ามาเอง ไม่ได้ขวนขวายไม่ได้ไขว่คว้า บางครั้งความรักมันไม่ได้บอกว่าแบบปีนี้ฉันจะมี <laughs> ปีหน้าฉันค่อยมีอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่ต้องตั้งกฎเกณฑ์อะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ คือถ้าเมื่อไหร่ที่แบบเราเจอคนที่เขาพร้อมที่จะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นคนที่เป็น partner แชร์กันอะไรกันได้พูดคุยกันได้เป็นเพื่อนกันได้
อืมอืม อืม
ก็ไม่แปลกที่เราจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มพัฒนาเป็นความสัมพันธ์อะไรใดๆก็ว่ากันต่อไป
อืม
ตามบริบทตอนนั้น
อืม
แค่ขอให้แบบ มีความจริงใจต่อการคุยกันปรึกษากันได้เป็นเพื่อนกันได้
อืม
เข้ากันได้แค่นั้นก็พอไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลยค่ะ